ซุนเอ๋อระวัง ฮ่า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 วิ่งสีหีเจ้าหนูน้อย วิ่งสีหี ให้ตายสิ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ เราไม่สามารถหลบสายตาของคนคนนี้ได้เลย เราต้องสู้กับ อย่าประมาท โอ้ เปลวเพลิงสวรรค์ นั่นดูน่าสนใจดีนี่ โอ้ อย่า เป็นทักษะที่ดี แต่เจ้าอ่อนแอเกินไป พวกเราไม่ใช่ของเล่นของเจ้า ไอ้ผีเฒ่าตัวแดง เจ้ามีสัญลักษณ์ของตระกูลกูด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าช่างน่าสนใจจริงๆ ใช่แล้วเราทำได้ ตอนนี้ข้าไม่สามารถสัมผัสการมีอยู่ของเขาได้อีกต่อไป ฮ่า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 ไม่เลวไม่เลว ซุนเอ๋อระวัง สาวน้อยจากตระกูลกู ข้าได้ตัดสินใจแล้ว ว่าเจ้าจะต้องอยู่กับข้าและเล่นเกม อยู่กับข้าในสุสานแห่งนี้ ตลอดไป ฮ่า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 เจ้าอย่าฝันไปเลย อยู่ห่างๆจากซุนเอ๋อเลยนะ เพราะคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า เนาะนั่น เนาะนั่นมันสัญลักษณ์ของตระกูลเสี่ยว เฮ้เฮ้เฮ้น้องชายใจเย็นก่อน พี่ชายผู้นี้แค่ล้อเล่นเฉยๆน่ะฮ่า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 เอ๊ะ เอิ่ม ดูสิดูสิข้าไม่ได้ทำร้ายน้องสาวของเจ้า แม้แต่เส้นผมสักเส้นเลย นี่นี่นี่คือทักษะลับ ทักษะเกี่ยวกับแกนพลังงาน โปรดยอมรับพวกเขาได้เถอะ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง พวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย และตอนนี้ข้าก็ได้ปฏิบัติตนกับเพื่อนของพวกเจ้าแล้ว เพียงแค่กินยาสักครู่ พวกเขาก็จะหายดีในทันที เจ้าน่าจะบอกข้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเจ้ามาจากตระกูลเสี่ยวนะ ฮ่าฮ่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่ต่อสู้กัน แล้วเราจะเป็นเพื่อนที่ดีในอนาคตกันได้ยังไงล่ะ ฮ่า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 เออเกือบลืมไปว่าเจ้ายังคงต้องเดินทางต่อ ถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไป ไปมาเล่นกันใหม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาบ้าไปแล้วงั้นเหรอ?
ดังนั้นเขาแค่ปล่อยพวกเราไป ใช่แล้ว ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนท่าน คุณหนูเรามีเรื่องที่สำคัญที่จะต้องคุยกัน เราควรทำยังไงต่อไปกันดี ก่อนหน้านี้ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนใช้ทักษะการเปลี่ยนแปลงลึกลับ และสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนหน้าผากของท่าน ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของตระกูล สัญลักษณ์ของตระกูล สายเลือดของตระกูลเสี่ยวยังคงไม่หายไปงั้นหรือ ในทางทฤษฎีแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสัญลักษณ์ตระกูลปรากฏขึ้น ตระกูลเสี่ยวอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลย ว่าในตอนนั้นทำไมข้าถึงรู้สึกกระวนกระวายใจ แต่เนื่องการตายของบรรพบุรุษเสี่ยวชวน ตระกูลเสี่ยวได้ตกต่ำลง และตระกูลเสี่ยวก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ข้าสัมผัสได้ถึงคนที่มีพลังอยู่ระดับนักบุญ เจ้าก็อย่าลืมละว่านี่คือสุสานสวรรค์ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นอย่างนั้น บรรพบุรุษเสี่ยวซวน ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ข้ารู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ แค่เห็นกับตาก็รู้ความจริง ตอนนี้พวกเราก็พักมาพอแล้ว ได้เวลาที่พวกเราต้องรีบออกเดินทางแล้วล่ะ มุ่งสู่หลุมฝังศพของเสี่ยวซวน ข้าเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับป่าหินแห่งนี้กับผู้อาวุโสของตระกูล เราไม่ค่อยอยู่ห่างจากสุสานของเสี่ยวซวนเท่าไหร่ อีกสองวันน่าจะถึง นี่ถือว่าดี ระวังนี่มันเป็นการซุ่มโจมตี เจีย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 ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าพวกโง่พวกนั้น มันจะตกหลุมพรางได้ง่ายๆ เจ้าพวกหนูของตระกูลวิญญาณนั้น มันซ่อนตัวได้ดีมาก พวกเจ้าคิดว่ากับดักแค่นี้ มันจะเล่นงานพวกเราได้งั้นเหรอ เจ้าพวกตระกูลวิญญาณ พวกเจ้าต่างหากที่ตกหลุมพรางในครั้งนี้ อย่าคิดจะหนีเชียวล่ะ เจียเจียเจียท่านผู้อาวุโสโปรดทำมันด้วยอ้านะนะนี้ นี่คือเด็กเซียวเยียนที่เจ้ากำลังพูดถึงกันเหรอ ความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ต่ำเลย นี่เจ้าไม่สามารถจัดการกับเขาได้อย่างนั้นเหรอ ฮ่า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 ทายาทบรรพบุรุษของตระกูลวิญญาณของข้าไม่ดีเท่าบรรพบุรุษของพวกเขาเลย คนจากตระกูลวิญญาณ ระดับนักบุญมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ข้าน้อยผู้นี้ได้ทำภารกิจล้มเหลว เพราะบรรพบุรุษของพวกเขา แต่ชายผู้นี้ทำให้เกิดปัญหาใหญ่กับตระกูลวิญญาณ ข้าจึงขอให้ท่านบรรพบุรุษทั้งสอง ช่วยดูแลพวกเขาด้วย ทายาทของเสี่ยวซวนต้องตาย